สวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ คลองนี้ก็หนองเหมือนเดิมนะครับ ใส่เกือบทุกวันนะครับ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่านะครับ เริ่มจะมืดแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แฟน YouTube นะครับ คนชอบหากินถิ่นตะเคียนรามนะครับผม เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ บาย เดี๋ยวรอติดตามคืนนี้นะครับผม เดี๋ยวใส่ให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนครับ นี่นะครับ เป็นหนองใหญ่นะครับ ปลามันจะขึ้นมานะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เนี่ยขึ้นตามน้ำมานะครับ เรามาดักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันคืนนี้หรือพรุ่งนี้นะครับผม แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวใส่เบ็ดให้เสร็จก่อนครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับ ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ โอ้ เสียงอึ่งร้องมากครับฝั่งนู้น ทางป่ายางนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะแวะไปดูนะครับ เดี๋ยวก็จะดูกลับแล้วก็ไปกินข้าวแล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ มาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม มาแล้วครับ ตัวนี้เหมือนจะโดนนะครับ ตัวนี้เหมือนจะโดนนะครับ โอ้ย อยู่ไหมเนาะ หลุดแล้วมั้ง หลุดเฉยเลย โอ้โห จะหลุดแล้วครับ โอ้ ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้ พอดีเลยครับผม แต้มที่สองครับผม อีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับ ดูครับมาลุ้นกับปลาอะไรครับ โอ้ปลาตองครับ ปุ๊บปุ๊บโอ้ เอาแล้วเอา ปลาตองครับปลาตอง เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ ปลา แต่ว่ามันขึ้นมาเยอะนะครับเนี่ย ปลาหมอตัวใหญ่ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจับก่อนครับโอ้จะไปแล้ว สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ก็จะมากู้เบ็ดนะครับ เมื่อคืนได้ 2-3 ตัวนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ในเช้านี้ก็จะมากู้นะครับ ครับบรรยากาศนะครับตอนเช้าครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยครับ เมื่อคืนก็เปลี่ยนเหยือกปู เอ้าเอ้า อู้ อุ้ยอุ้ย ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่โอ้ เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้จับก่อนครับเดี๋ยวมันหลุด นี่ครับมาแล้วครับหมานหมานครับ เต็มแรกครับ เต็มแรกมาแล้วครับนี่ ตัวใหญ่ครับ เหยื่อไส้เดือนครับตัวนี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะครับผม ตัวเล็กนิดเดียวเองครับ ตัวนี้แต้มที่สอง เอาจะหลุดแล้ว โอ้ย นี่ครับ เล็กนิดเดียวเองครับผม ยังอยู่นะครับ เหยื่อเขียดใส่ไว้เลย เหลืออีกห้าหกหลังเองครับ เราลุ้นกัน โอ้ เมื่อคืนปลาเยอะอยู่ครับ แต่ปลาไม่กินนะครับ เหยื่อไส้เดือนหมดก่อน อันนี้ก็ไม่กิน ครับผม เช้านี้ก็ได้หนึ่งแต้มกับลูกอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็ไว้แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะมาใส่อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผม โอ้ ปลามันก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้อีกครับ สวัสดีครับผม ฝากติดตามคนชอบหากินถิ่นตะเคียนรามด้วยนะครับ สวัสดีครับ